ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ เก้าสิบสอง ตายักษ์ โรลอนแตะหน้าผากและมองแจ็คเก็ตหนังของเขาภายในเวลาอันสั้นของอนุญาโตตุลาการเขาได้ขูดรูขนาดเท่ากำปั้นไว้ในเสื้อหนังของเขาแล้วแจ็คเก็ตนี้ไม่สามารถสวมใส่ได้อีกต่อไป โรลอนนึกไม่ออกว่าซูเย่คิดอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้มองแวบแรกก็ดูไม่ยากอย่างไรก็ตามมักมีอะไรมากกว่าที่เห็นเสมอไม่สามารถพึ่งพาความรู้สึกเพียงอย่างเดียวได้ นอกเสียจากปัจจัยอื่นๆตอนนี้ที่อาจารย์และนักเรียนทุกคนในสถาบันศึกษารู้เกี่ยวกับเทคนิคไฟแมนแล้วจะมีสักกี่คนที่เรียนรู้โดยใช้เทคนิคนี้ต่อไป น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสามารถทำได้ ยิ่งไปกว่านั้นซูเย่ไม่เพียงแต่สามารถใช้เทคนิคไฟแมนเพื่อเรียนรู้ต่อไปเขายังสามารถสรุปและปรับแต่งมันได้อีกด้วยมันไม่ใช่งานง่ายๆเลเกอร์เผยรอยยิ้มอันขมขื่นในขณะที่เขาพึมพำกับตัวเองใครคืออัจฉริยะตัวจริงที่นี่ จิมมี่ยังเหม่อ อีเบิร์ตกลืนน้ำลายจนเกือบจะเจ็บคอ เฮ้อ เขาต้องเป็นทายาทของเทพธิดาแห่งโชคแน่ๆ อีเบิร์ตทำได้เพียงคิดความเป็นไปได้ในท้ายที่สุด นอกจากนักเรียนสองสามคนที่กำลังเรียนรู้เทคนิคนี้อย่างสิ้นหวังส่วนใหญ่ยังมีส่วนร่วมในการอภิปราย สำหรับอาจารย์และมาสเตอร์พวกเขากำลังใคร่ครวญเทคนิคไฟแมนและกรวยแห่งการเรียนรู้พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากกรวยแห่งการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน คาร์ลอสยืนอยู่ในห้องโถงด้วยความงุนงงเขารู้สึกเหมือนถูกโลกทอดทิ้ง ตอนแรกเขารู้สึกว่าโลกทั้งใบมืดมิดมีเพียงลำแสงจากแดนศักดิ์สิทธิ์ส่องมาที่เขาเขารู้สึกโดดเดี่ยวมาก อย่างไรก็ตามหลังจากที่โดดเดี่ยวมาเป็นเวลานานเขาก็ตระหนักว่าโลกทั้งใบสว่างไสวมีเพียงเงาที่ปกคลุมเขาเขาถูกโดดเดี่ยวแต่ทั้งโลกก็เปรมปรี ซูเย่ไม่มีอะไรทำ ดังนั้นเขาจึงเริ่มศึกษาดวงตายักษ์ คาร์ลอสรู้สึกราวกับว่าซูเย่กำลังทำให้เขาอับอาย กลางคืนเริ่มมืดลงและท้องของซูเย่ก็คำรามดังนั้นเขาจึงเปิดหนังสือเวทมนต์และคลิกเข้าไปในเมนูโรงอาหารโดยไม่รู้ตัว ซูเย่กำลังจะสั่งอาหารระหว่างอนุญาโตตุลาการ คาร์ลอสเหลือบมองที่ซูเย่และยืนยันว่าคนหลังกำลังทำให้เขาอับอาย ซูเย่ส่ายหัวหน้าเสียดายที่นี่ไม่ใช่โรงอาหารมีเมนูแต่เขาไม่สามารถสั่งซื้อได้เขาทำได้แค่หิวเท่านั้น ซูเย่พบว่าจอมเวททั้งสามต่างหมกมุ่นอยู่กับการศึกษาเทคนิคของไฟแมนและกรวยแห่งการเรียนรู้ เขามองไปรอบๆและสังเกตเห็นว่าคาร์ลอสอายุใกล้เขามาก ดังนั้นซูเย่จึงถามว่า นอกเหนือจากเทคนิคไฟแมนแล้วเจ้ายื่นจดสิทธิบัตรด้วยวิธีของข้ากี่วิธี ทุกคนเงี่ยหูฟังและเบิกตากว้าง ข้าได้ยื่นคำขอรับสิทธิบัตรสำหรับทั้งหมดนี้เป็นความคิดของข้าเองคาร์ลอสพูดอย่างโกรธจัด ดีข้าจะไม่เถียงกับเจ้าในเรื่องนั้นนอกจากการสอนเป็นการเรียนรู้แล้วเจ้ายังจดสิทธิบัตรเทคนิคการจดจำแผนที่ด้วยใช่หรือไม่มีอะไรอีกไหม คาร์ลอสอ่านคำพูดของซูเย่อย่างระมัดระวังในใจห้าครั้งและไม่พบกับดักในคำพูดของเขา จากนั้นเขาก็ตอบว่าข้าขอแค่สิทธิบัตรสำหรับการสอนเพื่อการเรียนรู้และเทคนิคการท่องจำแผนที่เท่านั้น จงแสดงเทคนิคการท่องจำแผนที่ที่เจ้ายื่นเรื่องไปซูเย่สั่ง ลอเรนโบกมือและแสงสีขาวก็พุ่งออกมามันไม่ได้ลงบนหนังสือของซูเย่แต่อยู่บนดวงตายักษ์ อาจารย์และนักเรียนทุกคนในสถาบันศึกษาสามารถเห็นแผนที่ของคาร์ลอส คาร์ลอสถึงกับน้ำตาซึมอาจารย์ของเขาใจร้ายเกินไปและเป็นคนพาลมากลอเรนรู้ดีว่าเขาอาจจะกำลังขโมย ไม่เขาคิดแบบนั้นไม่ได้ ซูเย่มองดูมันหนึ่งครั้งแล้วส่ายหัวเขาถามฮอตว่าเจ้าคิดว่าเทคนิคของเขาถูกต้องหรือไม่ ฮอตลังเลอยู่นานและตอบอย่างตรงไปตรงมาว่ามันเหมือนกับที่ข้าเรียนมานั่นแหละ นักเรียนและอาจารย์ทุกคนดูแผนที่ของคาร์ลอสด้วยมันค่อนข้างง่ายดังนั้นคราวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คาร์ลอสฝืนยิ้มและพูดว่าในเมื่อฮอตก็ใช้มันแบบนี้เจ้าไม่สามารถสร้างจุดสำคัญปลอมและแก่นแท้ปลอมจำนวนมากได้ใช่ไหม ซูเย่เผชิญหน้ากับคาร์ลอสเขาถอนหายใจและกล่าวว่า เป็นที่เข้าใจสำหรับฮอตที่จะพูดอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเจ้าเป็นคนเดียวที่ต้องการขับไล่ข้าออกจากสถาบันศึกษาเพนโต เจ้าเป็นผู้วิเศษระดับเหล็กดำชั้นปีห้าและอยู่ในสิบอันดับแรกของชั้นเรียนเจ้าใช้วิธีของข้ามานานแล้ว แต่ในท้ายที่สุดความเข้าใจของเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เหมือนกับที่ฮอตเข้าใจใช่หรือข้าผิดหวังในตัวเจ้ามาก ทุกคนอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะออกมา ฮอตก็หัวเราะเช่นกันแต่เขารู้สึกคลุมเครือว่าเขาไม่ควรหัวเราะ จากนั้นนักเรียนทุกคนเห็นว่าหน้าจอด้านหน้ามีเครื่องหมายกาชาดขนาดใหญ่โดยซูเย่ หลังจากนั้นซูเย่บอกทุกคนเกี่ยวกับแผนที่ที่เขาสอนฮอตก่อน หอคอยเวทมนต์อยู่ระหว่างดินแดนสีเหลืองและทะเลสีฟ้าสูงตระหง่านอยู่ในกลุ่มเมฆและล้อมรอบด้วยรถม้าท่ามกลางน้ำแข็งและหิมะทางตอนเหนือ วิญญาณของสัตว์อสูรกำลังสัญจรไปมาในขณะที่เรือขนาดใหญ่แล่นผ่านน้ำแข็งระหว่างแม่น้ำสองสาย ตะเกียงวิเศษปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและเห็นพรหมบินอยู่ทุกหนทุกแห่งในทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ของอียิปต์ นาฬิกาทรายสีทองตั้งตระหง่านในขณะที่พีระมิดแห่งอียิปต์ลอยอยู่เหนือท้องฟ้า เทคนิคการท่องจำแผนที่นี้จริงๆแล้วประกอบด้วยหลายวิธีหนึ่งในนั้นคือเทคนิคการจำภาพซึ่งข้าได้ยินจากคนอื่นๆและวิเคราะห์เพื่อการใช้งานของข้าเอง คาร์ลอสเจ้าบอกข้าได้ไหมว่าทำไมการจำภาพจึงง่ายกว่าคำพูด คาร์ลอสเงียบเหมือนเด็กที่โชคร้ายที่อาจารย์เรียกให้ตอบคำถามเมื่อเขาฟุ้งซ่านในชั้นเรียน ซูเย่อธิบายว่าเป็นเพราะมนุษย์เรามีประวัติการสร้างคำที่สั้นมาก นอกจากนั้นเวลาที่เราใช้เรียนรู้คำศัพท์ก็สั้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามทันทีที่เราเกิดเราต้องเผชิญกับภาพ ดังนั้นความสามารถในการจดจำภาพของเราจึงแข็งแกร่งขึ้นเทคนิคการจำภาพคือ ซูเย่เสนอคำถามให้คาร์ลอสอีกคำถามหนึ่งว่า คาร์ลอสทำไมเจ้าคิดว่าข้าเพิ่มสีสันและการเคลื่อนไหวให้กับแผนที่ที่ใช้ในเทคนิคการท่องจำแผนที่ ซูเย่ยังคงอธิบายต่อไปว่าเป็นเพราะมนุษย์ไม่ชอบแผนการที่ซ้ำซากจำเจเรามีหน่วยความจำที่ลึกกว่าสำหรับสีที่สดใส ข้าจงใจทำให้สิ่งต่างในแผนที่เคลื่อนไหวเนื่องจากสายตามนุษย์สามารถจับวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ดีกว่า นอกจากนี้ยังมีหลักการหน่วยความจำที่เกินจริงคาร์ลอส ไม่เป็นไรเจ้าไม่สามารถตอบได้แม้ว่าข้าจะถามมันมีประโยชน์เพราะสมองของเรามักจะเพิกเฉยต่อสิ่งธรรมดาเหล่านั้นและจดจำสิ่งแปลกประหลาดเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้น ดังนั้นข้าจึงสร้างสิ่งสำคัญภายในแผนที่ให้ใหญ่เป็นพิเศษ ซูเย่ส่งการวิเคราะห์ชิ้นสุดท้ายของเขาสุดท้ายแล้วทำไมข้าไม่เพิ่มอะไรลงไปอีกในแผนที่ล่ะ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความสามารถของเราในการจดจำสิ่งต่างๆข้าค้นพบว่าพวกเราส่วนใหญ่จำตัวเลขได้ หนึ่งถึงสี่ ตัวได้ง่าย แต่การท่องจำเริ่มยากตั้งแต่หลักเลขห้าเป็นต้นไปดังนั้นข้าเชื่อว่าความทรงจำของมนุษย์แบ่งออกเป็นส่วนๆและอย่างมากที่สุดเราสามารถจำได้ครั้งละสี่ส่วนแน่นอนว่าจำนวนนี้จะลดลงในบางครั้ง ตัวอย่างเช่นสำหรับคนอย่างคาร์ลอสข้าสงสัยว่าเขาจำได้อย่างมากที่สุดครั้งละสาม หลังจากที่ซูเย่พูดจบทุกคนก็มองไปที่คาร์ลอสด้วยความสงสาร ก่อนหน้านี้พวกเขาวางใจซูเย่แล้วการวิเคราะห์และสรุปเทคนิคการท่องจำแผนที่ของเขาเหมือนกับดาวตกที่ตกลงมาจากฟากฟ้าและส่งการระเบิดครั้งสุดท้ายให้กับคาร์ลอสซึ่งใกล้จะพังทลาย ทั้งสองคนอยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างเหมือนกับที่ซูเย่พูดคำพูดของคาร์ลอสถูกสรุปตามสิ่งที่เขาเห็นบนพื้นผิวในขณะที่ซูเย่สามารถเข้าใจแต่ละวิธีได้อย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่เรื่องที่คาร์ลอสขโมยความคิดของซูเย่อีกต่อไปแต่คาร์ลอสโง่พอที่จะใส่ร้ายซูเย่ก่อนที่เขาจะคิดหัวหรือหางของความคิดที่ขโมยมา มือขวาของคาร์ลอสซึ่งจับเสื้อคลุมของเขาสั่นอย่างรุนแรงราวกับเป็นโรคหลอดเลือดสมอง อนุญาโตตุลาการทั้งสามยังคงคิดอยู่ ซูเย่เดินไปที่ทางเข้าและพูดคุยกับนักเรียนที่รวมตัวกันที่นั่น นีเดิลขยิบตาให้ซูเย่ส่งสัญญาณให้เขาให้ความสนใจกับอนุญาโตตุลาการอย่างไรก็ตามซูเย่พลาดสัญญาณของเขา อาจารย์ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีสถาบันศึกษาเพนโตเป็นสถานที่สำหรับการศึกษาอย่างจริงจังมาโดยตลอด ชายคนนี้ได้นิสัยของเขามาจากไหนเขาเปลี่ยนกระบวนการอนุญาโตตุลาการให้เป็นห้องเรียนของเขาเอง นอกจากนั้นเขายังเป็นแค่ผู้วิเศษฝึกหัดเขาไม่มีแม้แต่ตราเวทมนต์ที่เหมาะสม แต่จู่ๆอาจารย์ก็ทำหน้าบูดบึ้ง ซูเย่ไม่มีตราเวทมนต์ที่เหมาะสมแต่ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับเหรียญตราแหล่งกำเนิดมานา ยิ่งไปกว่านั้นเขาน่าจะได้รับเหรียญตราแหล่งกำเนิดมานามากกว่าหนึ่งหรือสองอัน ลอเรนทนไม่ไหวแล้วไอเบาๆซูเย่หันกลับมาทันทีและกลับสู่ตำแหน่งเดิมราวกับว่าเขาถูกอาจารย์คนหนึ่งซึ่งเดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างกระทันหันขณะที่เขาอยู่ในชั้นเรียนศึกษาด้วยตนเอง ลอเรนเร่งเร้าเสียงต่ำท่านคอมเวลข้าคิดว่าเราควรยุติเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ผู้วิเศษบางคนที่อยู่ใกล้ๆแทบจะหัวเราะออกมาดังๆคำพูดของลอเรนแฝงความหมายไว้ซ่อนเร้นหากสิ่งนี้ไม่จบลงในเร็วๆนี้ซูเย่จะกลายเป็นอนุญาโตตุลาการ